กินกับผักสดโคตรข้าวเลย กินเล่นก็อร่อยกินกับข้าวก็อร่อยค่ะ กินเล่นจะออกเค็มๆนิดนึงไม่ได้เค็มมากนะคะแล้วก็ตามด้วยผักสดๆ แบบ หอมสวัสดีค่ะวันนี้มากินกุ้งจ่อมค่ะจากเพจปลาจ่อมบ้านโคราชค่ะนี่เลยเดี๋ยวมิ้นเอามาปรุงให้ดูนะคะก็วันนี้นะคะก็จะมีมะเขือขื่นแล้วก็มีตะไคร้มีหอมแดงแล้วก็มีพริกกะเหรี่ยงแล้วก็มีมะกรูดนะคะมะกรูดเพิ่งไปเก็บมาแบบใหม่ๆเลยค่ะใส่ตะไคร้ไปก่อน ตะไคร้ ใบมะกรูดหั่นแบบ สวยงาม <laughs> มีดก็ที่บ้านก็ไม่ค่อยจะคมเท่าไหร่นะ นี่เลย แล้วก็ใส่มะเขือขื่นลงไปเล็กน้อย จริงๆถ้ามีพริกสีแดงๆอาจจะแบบเลิศมากเลยนะ พริกก็คือใส่ทีหลังละกัน แล้วก็มาคลุกโอ้โหมิ้นก็ทำอะไรเสียงดังมาก <coughs> กุ้งจ่อม จากปลาจ่อมบ้านโคราชค่ะ นี่เลย ไม่ต้องบีบมะนาวเด้อปลาจ่อมเขาจะมีความเปรี้ยวของเขาอยู่แล้ว เปรี้ยวแบบกำลังกินนะคะ น้ำลายไหลแล้วเนี่ย เอามิ้นจะกินข้าวกับมือมิ้นลืมเอาน้ำล้างมือมา อร่อยจริง อร่อยมาก ใส่พริกลงไป แล้วก็มีหอมแดงแยกด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวมิ้นขอกินแบบกินเล่นๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะกินกับข้าวเป็นแบบ ล้างปากก่อน <laughs> นี่เลย ห่อเป็นเมี่ยงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่กุ้งจ่อมลงไป อร่อยมาก มีมะเขือคืนด้วย เดี๋ยวกัดกิน ใส่ หอมแดงลงไปทั้งหมด ไม่รู้มันหอมดีอะเวลาใส่พวกเครื่องพวกอะไรพวกเนี้ย นี่เลย กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ กุ้งจ่อมจากปลาจ่อมบ้านโคราชค่ะ กินกับผักสดโคตรข้าวเลย กินเล่นก็อร่อยกินกับข้าวก็อร่อยค่ะ กินเล่นจะออกเค็มๆนิดนึงไม่ได้เค็มมากนะคะแล้วก็ตามด้วยผักสดๆ บอก หอม ไม่เหม็นคาวเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก กินกับสาหร่าย ใบมะกรูดอ่อน ต้องมีผักเยอะๆอร่อย กัดพริกแบบเผ็ดมาก นี่ดีนะมีไม่ได้หั่นพริกใส่ลงไปไม่งั้นเผ็ดมาก มะเขือเข้ากันมาก กินกับมะม่วงอ่อนก็อร่อย กินกับใบมะกรูดก็หอมหอม มะเขือคืน นี่เลย รู้แล้วลืมเอาอะไรมา ลืมเอาแตงมาค่ะ แก้เผ็ด กินกับมะเขือคืนแบบแซ่บอีหลี เดี๋ยวให้ดูมะเขือ มะเขือแฝด เผ็ดก็เผ็ด แต่ก็อร่อย เข้ากันสุดๆกับหอมแดงเนี่ย กินไม่ใช่น้อยๆนะถุงหนึ่งนี่ถุงหนึ่งเยอะอยู่เด้อ กุ้งจ่อมรสชาติจะไม่ได้เหมือนปลาร้านะคะ มันจะมีความเปรี้ยวค่ะ พวกกุ้งจ่อมปลาจ่อมมิ้นชอบกินกับใบมะกรูดสดๆแบบนี้ อร่อยมาก เดี๋ยว มิ้นจะลองคิดเมนูอื่นเพราะมิ้นซื้อมาเยอะค่ะ ว่าจะทำอะไรได้บ้างอีก เผ็ดมาก ถั่วพูวันนี้กินเยอะมาก ปลาจ่อม กำลังคิดอยู่ว่าจะกินกับอะไรดี ปลาจ่อม กุ้งจ่อมนี่แบบมิ้นเทเกือบหมดถุงอะเหลือหน่อยนึง มันแซ่บอะทุกคน มินตอนที่มินชิมอะมินยังไม่ได้ใส่อะไรนะก็มีแบบรสชาตินัวอร่อยนะ ป้อนค่ะทุกคน อร่อยจัด ตอนแรกอะ มิ้นจะมากินกับข้าวเหนียว แล้วมิ้นเป็นคนที่กินข้าวเหนียวไม่เก่ง มิ้นกลัวแบบ แล้วมิ้นเป็นคน แบบว่าเหมือนเราถนัดเคี้ยวข้าวมากกว่าใช่ไหม แล้วทุกครั้งที่มิ้นกินข้าวเหนียว มิ้นมีความรู้สึกว่ามิ้นเคี้ยวนานมาก เพราะเขาจะมีความเหนียวไง มิ้นก็เลยไม่ได้เอาข้าวเหนียวมากิน เอาตรงๆเลยก็คือไม่ชิน ไม่ชินกับการกินข้าวเหนียว ขนาดข้าวหมดแล้วนะ อยากกินอีก กินเล่น <laughs> ช่วงนี้นะคะ ถ่ายคลิปก็ท้องก็เดือดเหลือเกิน คอเดือดค่ะ <laughs> คอเดือด คอเดือดดีจังเลย แล้วไมค์อันนี้นะ เสียงก็ดีมาก เสียงอะไรเสียงอะไรก็คือมันเก็บหมดเลยค่ะ ยังไม่เคยเป็นไส้ติ่งด้วย เอาเม็ดออกก่อน มันจะออกขื่นๆค่ะ เขาก็เลยเรียกมะเขือขื่น ถ้าคนภาคกลางก็จะเรียกมะเขือเหลือง กินกับเครื่องโคตรอร่อยเลย เยี่ยม ปลาจ่อม ปลาจ่อมบ้านโคราช มิ้นเห็นเขากินกันเยอะมาก เห็นกินกันเยอะมาก มิ้นก็แบบ มันเป็นยังไง แล้วมีน้องคนหนึ่งมาเม้น มิ้นก็เลย อ่ะ น้องเขาบอกว่าแบบกินให้หนูดูหน่อยอะไรเงี้ย อยากเห็น กินให้ดูแล้วนะคะ โอเค วันนี้มิ้นก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ